วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำน้องๆนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ ซึ่งใครหลายๆคนนะครับมีปัญหาว่าปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยมีเรื่องเท้าที่ไม่เท่ากันนะครับ บางทีก็ สี่ ห้า บางทีก็ ห้า สี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำในเรื่องของแบ็คปีกซ้ายที่ไม่มีปัญหาในเรื่องเท้าเลยครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
เป็นแสนป้าก็ขาย กูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ในคนแรกนะครับที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือซอนฮึงมินนะครับ เริ่มจาก โอ วี อาร์ น้อยๆก่อนเลยนะครับ เป็นร่าง ที โอ ที วาย นะฮะ โอ้เก่ามากๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นกิจกรรมของซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ซอนฮึงมินนะครับ ร่างนี้ยังมีอะไรที่ดีๆเด็ดๆเยอะนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ พลังนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill อยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ ในเรื่อง speed ตอนนี้ก็ถือว่ายังยังพอได้อยู่นะ อาจจะพอได้อยู่นะครับ พอพอเริ่มต้นเล่นได้อยู่นะครับ เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อย ประมาณนี้ครับผม ในเรื่องของการทำสกอร์ก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับ ข้อดีของซอนก็คือเท้า ห้าห้า นั่นเองครับนะในร่างนี้นะครับ คุณสมบัติยังจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เหมือนร่างหลังๆมาที่ nerf ลง nerf ลงนะครับในเรื่องของร่างกายแข็งแรง ยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกล เลี้ยงเร็วแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับ สมัยก่อนเลี้ยงเร็วเป็นอะไรที่เกลื่อนมากๆเลยนะครับ สมัยนี้หายากแล้วนะครับ ในสำหรับนักเตะหลายๆคนนะครับ โดนตัดออกไปเยอะมากนะครับในเรื่องของ work rate ก็เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับ ราคาได้เป็นอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหก ล้าน แต่ถ้าเราไปซื้อเม็ดดงเม็ดแดงจะดีกว่านะครับประมาณนี้เม็ดแดงก็ สี่สิบ ล้าน เม็ดส้มก็แพงหน่อย หกสิบเจ็ดสิบ ล้านประมาณนี้ครับผม คนต่อมาครับนั่นก็คือนานี่นั่นเองครับนานี่ก็เด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับร่างนี้ก็ไปที่สโมสรอื่นแล้วไม่รู้สโมสรอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันนะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ ข้อดีของนานี่ก็คือเท้า ห้าห้า นั่นเองครับ อายุอาจจะดูเยอะนิดนึง แต่ว่าเป็นเพื่อนโดไง เออ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ skill move สี่ ดาวนั่นเองครับ ในเรื่องของ speed อาจจะดู speed ต้นนะครับ อาจจะดูดีนิดนึงแต่ speed ปลายช้าหน่อยนะครับ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด speed ปลายอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ เป็นร่างกิจ ที โอ ที เอส เลยนะครับสำหรับนานี่ครับ การไปกับบอลก็ทำได้ดีนะครับ การจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ข้อดีคือในเรื่องของเท้าเนี่ย ห้าห้า แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเข้าเท้าไหนจะมีปัญหานะครับนะยิงได้ทุกเท้านะครับ คุณสมบัติก็มีเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ยิงไซก้อยครับ work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับต่ำนะครับ ราคานานี่ก็ถูกกว่าซอนอีกนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูกันดิ เม็ดแดงอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านครับ เม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านประมาณนี้ครับผม ถูกกว่าซอนนะครับ ซอนดูพลังแฝงจะเยอะกว่า แล้วก็ speed จะดีกว่านะครับอ่ะคนต่อมาครับ ควารัสเคเลียนะครับอ่ะเป็นกิจกรรม ที โอ ที วาย เลยนะครับ สำหรับควิกซาควารัสเคเลียร่างนี้คือชอบตรงที่น่าจะมีเลี้ยงเร็ว ถ้าจะไม่ผิดนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ skill move อยู่ที่ ห้า ดาวนี่ครับสำหรับควิกซานะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรคล้ายๆกับซอนฮึงมินเลยครับ เท้า ห้าสิบห้า อายุน้อยนะครับ ยี่สิบสาม เท่านั้น พลังก็ประมาณนี้ครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะ speed ตอนนั้นนะครับ ก็ไปกับบอลได้ดีนะครับ มีความคล่องตัวดีนะครับ การจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับ มาดูในเรื่องของคุณสมบัติดีกว่านะครับ นี่คุณสมบัติจัดเต็มแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยนะ นี่มีเลี้ยงเร็วนะ นานๆนานๆควารัสเคเลียจะมีเลี้ยงเร็วนะครับเนี่ยร่างนี้เป็นเป็นร่างที่แบบว่าอวยนะครับสำหรับควิกซาสุดๆนะครับ ก็เคยได้ผ่านมือมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับควิกซาร่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาในปัจจุบัน สามสิบหก ล้าน ต้องไปดูเม็ดต่างๆนะเม็ดต่างๆก็จะถูกกว่าหน่อยครับ เม็ดเทาพวกนี้สมัยนี้มันแพงนะครับ มันไม่ค่อย drop แล้วนะครับ เม็ดแดงก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้าน เม็ดส้มก็ แปดสิบ กว่าล้านประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ฟองริเบอรี่ครับ สำหรับฟองริเบอรี่ร่างนี้ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ร่าง ที โอ ที เอส นะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move ห้า ดาวนี่ครับ ในส่วนของเท้าไม่ต้องห่วงแน่นอนครับ จัด ใน อี พี นี้ ห้าห้า หมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเท้า <laughs> พลังงานค่า stat นะครับ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง speed ปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อย ความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าสูงขึ้นกว่านักเตะที่ผ่านมาที่เล่าไปให้ฟังนะครับเมื่อกี้นี้นะครับผม อันนี้เรื่องของการจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับ เก้าสิบ กว่าๆเนาะ เป็นร่างเก่าแล้วนะครับนะ ตรงนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ความคล่องตัวสูงแน่นอนนะครับ คุณสมบัติของฟองริเบอรี่นะครับ ก็จะเป็นเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับ ข้อดีของเขาก็นี่แหละเรื่องเท้า ห้าห้า มีความคล่องตัวสูงนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบหก ล้านนะครับ ขอดูซิ อ่ะถ้าจะซื้อไปเล่นก็แนะนำว่าซื้อเป็นเม็ดไปดีกว่านะครับดีกว่าตีเองแน่นอนนะครับ เม็ดส้มก็จะอยู่ที่ร้อยล้านประมาณนี้ครับผม ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีขึ้นและก็มีลงในส่วนของฟองลิเบอรี่ครับอ่ะคนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัว meta แน่นอนครับอ่ะจะเห็นว่าจากการแข่งขันนะครับผู้เล่นของของไทยเราเนี่ยก็มักจะเอาชิโนล่านะครับมาเล่นไม่ว่าจะเป็น striker หรือว่าปีกนี่แหละนะครับชิโนล่ารับจบนะครับ ในส่วนตัวก็ใช้ชิโนล่าร่างนี้เป็นตัวสำรองอยู่เหมือนกันครับ ก็ในส่วนของชิโนล่าครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับเท้าห้าสิบห้าแน่นอนครับพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move ห้าดาวครับ ในส่วนของ speed ครับหนึ่งร้อยเอ็ด เก้าสิบเก้าครับความคล่องแคล่วว่องไวก็ให้มาโอเคนะการทำประตูก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่สูงหรอกนะครับสมัยก่อนก็อาจจะเยอะอยู่แต่สมัยนี้อาจจะไม่ไม่เยอะแล้วนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติครับก็จะมีเหนือชั้นเลี้ยงเร็ว playmaker นะครับอ่ะใครที่เคยใครที่เป็นสายสับนะครับสายตอกส้นเนี่ยชิโนล่านี่คือตอบโจทย์แน่นอนครับความสูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับแล้วก็มีเลี้ยงเร็วสับ สับขาหลอกนี่คือป๊าบไปเลยนะครับ รวดเร็วมากติดบั๊กจัดๆเลยนะฮะในส่วนของชิโนล่าราคาก็อาจจะไม่ดูอาจจะดูไม่เยอะนะยี่สิบกว่าล้านนะครับ เป็นตัวที่ drop เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะกินฮีโร่ยัง drop ยัง drop เรื่อยๆอยู่นะครับก็ราคาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเม็ดแดงอยู่ที่เก้าสิบหกประมาณเก้าสิบกว่าล้านนะครับเม็ดส้มก็ ราคาจากหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนาะตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณละหนึ่งร้อยหกสิบล้านประมาณนี้ครับ อาดาลซารีนะครับหรือบางเขียวนะครับใครอาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยบางเขียวคืออะไร <laughs> ต้องไปเล่นอ่าซีซั่นก่อนมาก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าบางเขียวคือใครนะครับอ่าบางเขียวก็คืออาดาลซารีนั่นแหละนะครับข้อดีของเขาก็คือเท้าห้าสิบห้าตามที่บอกไปนะครับอายุสามสิบสามนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับเป็นกิจเรโทรนะก็ผ่านมาไม่นานนะครับอ่า stat น่าจะดีอยู่อ่าในส่วนของค่าพลังนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move อยู่ที่สี่ดาวครับ อ่าในเรื่องของ stat อ่าได้อยู่นะ ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดครับ speed ต้น speed ปลายนะครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าโอเคนะครับจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับเน้นในเรื่องของการเลี้ยงเป็นหลักนะครับเลี้ยงคล่องๆหน่อยนะครับ การจบสกอร์เดี๋ยวไปเน้นอีกทีหนึ่งนะครับแต่ยิงถ้ายิงดีๆยังไงยังไงก็เข้านะครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับก็จะมียิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้นครับว่าเลยเป็นสูงๆนะครับสำหรับ บังเขียวนะครับหรือว่าอาร์ดาซารีนะครับสามสิบหกล้านประมาณนี้ สามสิบหกล้านนะครับราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของเม็ดแดงจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้าน เม็ดส้มก็จะอยู่ที่ประมาณโอ้โหสองเท่าเลยนะก็คือประมาณสักสอง สองร้อยล้านประมาณนี้ครับผม อืมอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสายอ่าคล่องๆตัวหน่อยนะครับมา สายตอกส้นก็จะตัวสูงๆหน่อย สายคล่องๆ ผิวๆก็จะตัวเล็กๆหน่อยนะครับอ่ะชิโนล่าร่างนี้นะครับ แตกต่างจากชิโนล่าร่าง เก้าสิบเจ็ด ยังไงครับอ่าคร่าวๆก็คือในเรื่องของ stat เนี่ยสูงกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าร่างนี้โดนตัดออกไปในเรื่องของเลี้ยงเร็วนะครับ ตรงนี้ไม่มีเลี้ยงเร็ว ที่เหลือ stat สูงกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับสูงกว่า stat เล็กๆน้อยๆนะครับ ราคาก็สูงกว่าประมาณหนึ่ง <laughs> อ่าที่เหลือประมาณนี้ work rate สูงกลางคล้ายๆกันแหละนะครับ ใช่ไหมสูงกลางคล้ายๆกัน อ่าสูงกลางคล้ายๆกันนะครับ ราคาห่างกันคนละคนละเรื่องเลยนะ สองเท่าเลยนะฮะอ่ะไปดูเม็ดแดงสิ เม็ดแดงร้อยประมาณสักร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็สองร้อยห้าสิบเลยโอ้โห อ่ะ ข้อดีก็คือ โอ วี อาร์ เพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ แต่ว่า จริงๆร่างนี้ก็ไม่แย่นะครับ เป็นร่างที่ดีตัวหนึ่งนะคุ้มราคานะครับ แต่ร่างนี้ก็ใครที่เงินเหลือก็มาร่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานไม่ต่างกันมากนะครับเนาะร่างนี้มีเลี้ยงเร็วร่างนี้ไม่มีนะครับผมอ่ะมาสู่มาดูในส่วนของฟองริเบอรี่ร่าง เก้าสิบเก้า กันบ้างครับ สำหรับฟองริเบอรี่ร่างนี้นะครับมาอ่าด้วยกิจอ่า Hall Hall of Hero เออประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ skill move อ่าห้าดาวนะครับเท้า ห้าห้า เหมือนเดิม อ่า speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสอง เพิ่มขยับเข้ามาจากเดิมอยู่นะครับ จากเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ร้อย ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ความคล่องแคล่วว่องไวสูงขึ้นนะครับ การจบสกอร์สูงขึ้นนะครับ พูดง่ายๆว่า stat ดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับคุณสมบัติก็ มีเหนือชั้น playmaker ยิงไซก็เหมือนมีอะไรสักอย่างเพิ่มเข้ามาเหมือน playmaker เข้ามาหรือเปล่า อ่ะก็เลยเป็นสูงต่ำนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เป็นสูงสูงไหม ฟองริเบอรี่ร่างนี้ สูงสูงเป็นสูงต่ำอ๋อสูงต่ำเหมือนเดิมเอาเท่ากัน พลังแฝงเท่าเดิม อ่ะเราไปดูเม็ดกันบ้างครับ เม็ดแดงนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับผมต่อรองกันได้ เม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับ ก็ราคา ราคาก็ตามนี้แหละนะครับ ในส่วนของนิโควิลเลียมนะครับมาแจ้งเกิดกับยูโรอย่างชัดเจนนะฮะ อ่ะส่วนของนิโควิลเลียมนะครับก็ในเรื่องของ เท้า ห้าห้า แน่นอนครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ ก็เหมือนจะเป็นนักเตะ meta ยุคใหม่แล้วล่ะนะครับนะนักเตะรุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของ speed นะครับ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ พลังงาน สี่จุดห้า skill move สี่ ดาวครับ ก็ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวถือว่าสูงนะ แล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะครับ ประมาณนี้เป็นร่างยูโรอ๋อก็ผ่านมาประมาณหนึ่งเนาะประมาณ หก เดือนประมาณนี้แล้วนะครับ ส่วนของคุณสมบัติครับมีเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซก้อยครับร่าง เก้าสิบเก้า มีเลี้ยงเร็วนะครับมันจะมีร่างหนึ่งที่แบบไปเล่นตำแหน่งอื่นน่าจะเป็น เก้าสิบหก อาร์ เอ็ม หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะไม่มีเลี้ยงเร็วแต่ว่าร่างนี้นะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่า best eleven นะครับอ่านิโควิลเลียมก็ติดร่างนี้มา ก็ติดอ่าใน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับก็ มีเลี้ยงเร็วให้นะครับร่างนี้ ก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับ ราคาอาจจะดูแพงนิดนึงนะสมัยก่อนมันแพงจริง <laughs> มัน drop ยากนะมัน drop ยากนะครับอ่ะ ก็ ในเรื่องของเม็ดก็ประมาณนี้แหละครับผม อย่าไปซื้อเม็ดเทานะถ้าจะซื้อ <laughs> โอ้อ่ะเม็ดโอ้เขาเรียกว่าฟ้าทุกฟ้าทุกเม็ดนะครับผมยกเว้นเม็ดเทานะฮะ ปราณีเม็ดเทาอยู่เม็ดเดียวนะครับที่เหลือนี่คือ โอ้โหโอเคราคานี่คือสามหกหกทุกราคานะครับผม <laughs> เข้าแล้วออกยากแล้วกันครับอ่ะสำหรับนิโควิลเลียมนะครับร่างนี้ครับผม มาดู ใช่เหรอ โอ้โทษทีฮะ ร่างนี้ยังไม่ยังไม่เป็น best eleven นะครับขออภัยด้วยต้องเป็นร่างหนึ่งร้อยเอ็ดครับผมอ่ะ ร่างนี้ก็เป็นร่าง แอล ดับเบิลยู ธรรมดานะครับ อ่าแต่มีเลี้ยงเร็วแต่ว่าพอเป็น best eleven นะครับของยูโรนี่ก็เหมือนจะตัดในเรื่องของคุณสมบัติเลี้ยงเร็วออกไปนะครับอ่ะประมาณนี้ใช่ แต่ว่า stat ก็ให้มาดีขึ้นนะครับ ก็ในส่วนของ stat นะครับหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับความคล่องแคล่วว่องไวสูงขึ้นนะครับทุกอย่างสูงขึ้นหมดเลยนะครับจากเก้าสิบเก้าเป็นหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับรวมแม้กระทั่ง ราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move สี่ดาวนะครับเท้าห้าห้าเหมือนเดิม น้องก็เป็นตัวหนึ่งที่ ใครหลายๆคนนิยมใช้นะครับเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเท้าห้าห้ายิงเท้าไหนก็ได้นะครับไม่ต้อง ตวัดมาเข้าเท้าที่ถนัดนะครับโอ้โหราคาก็ bug เหมือนกันนะครับนิโควิลเลียมราคา bug ทั้งสองร่างเลยนะครับ ห้าหกแปด ห้าหกแปดเหมือนกันนะฮะ เข้าแล้วออกยากนะครับในส่วนของนิโควิลเลียมนะครับเข้าประมาณนี้ครับสองร่างนี้ มาต่อที่เนมาร์จูเนียร์กันบ้างครับ เป็นกิจ Retro Star นะครับร่างนี้ ก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับพลังงานอยู่ที่สี่ดาว skill move ห้าดาวครับเรื่องของ speed นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยเอ็ดนะครับความคล่องตัวสูงจี๊ดเลยนะฮะหนึ่งร้อยสิบขึ้นไปแล้วนะครับในเรื่องของการจบสกอร์นะครับก็ประมาณนี้เก้าสิบ ร้อยประมาณนี้ครับ คุณสมบัตินะครับของเนย์มาร์ร่างนี้ก็คือเหนือชั้นยิงแป่นยิงไซก้อยนะครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เจอในใน rank มากเท่าไหร่นะครับอาจจะส่วนหนึ่งคือเนย์มาร์อาจจะแพง อาจจะเล่นยากไหมอาจจะมีความช้านะครับแพงนะครับเนาะหกร้อยกว่าล้านประมาณนี้ โอ้ อ๋อ มีมีแดงอยู่สองเม็ดนะฮะก็คือเม็ดเทาแล้วก็เม็ดส้มนะครับ มีแดงกันสองเม็ดที่เหลือฟ้าหมดเลย เจ็ดร้อยสี่สิบอ่าก็ฟ้าไม่เยอะนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ อ่า ไม่ค่อยเจอในแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครชื่นชอบเนย์มาร์ก็เนี่ยแหละครับข้างล่างนี้คือดีที่สุดของเนย์มาร์มั้งเนาะน่าจะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ครับผมส่วนของเนย์มาร์อ่ะและคนสุดท้ายครับนั่นก็คือควารัสเคเลียครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเอ็ดครับ เป็น Retro Star เพิ่งผ่านมาได้ไม่นานมากนะครับ Retro Star พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move ห้า ดาวครับ ในส่วนของค่าพลังนะครับก็ประมาณนี้เลย เหมือนคุณคุณว่าเราจับไปเล่น striker หรือเปล่าเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นร่าง เก้าสิบเก้า อันนี้เรื่องของ speed นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก ครับของคล่องตัวสูงครับ การจบสกอร์ก็ทำได้โอเคขึ้นนะครับเท้า ห้าห้า เหมือนเดิมนะครับคุณสมบัติของควิกซานะครับก็คือยิงเป็นโค้งเหนือชั้นยิงสายก้อยว่าเลยเป็นสูงกลางครับ ก็เป็นร่างที่คนนิยมใช้กว่าถ้าเทียบกันนะ โอ วี อาร์ เท่ากันควิกซาดูจะ คนใช้มากกว่านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรอาจจะสับพุ่งกว่านะครับในส่วนของควิกซานะครับ speed ดีกว่าเนมาประมาณนี้ครับราคาก็ถูกกว่าด้วยนะครับราคาเม็ดต่างๆนานาก็มีมีแดงตลอดนะครับแสดงว่าเป็นตัวที่คนนิยมนะครับเป็นตัว meta แหละตัวหนึ่งนะครับในส่วนของควารัสเคเลียนะครับ เวลายิงก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ยิงเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดนะครับ ส่วนนี้นะครับผมเนี่ยและนี่ก็คือการ เอานักเตะนะครับในเรื่องของเท้านะครับห้าห้าเอามาแนะนำแล้วกันนะครับ เนาะแต่ละคนก็มีแต่ละสไตล์แตกต่างกันนะครับบางคนก็เน้นในเรื่องของการตอกส้นนะครับอย่างชิโนล่านี่ก็เป็นสายตอกส้นหรือว่าสับสับขาหลอกนะครับ สับขาหลอกแล้วก็แบบ speed มันเป็น bug bug speed อ่ะ บางคนก็นิยมความคล่องๆหน่อยก็เป็นพวกแนวเอาเอาดอซารี่ตัวเล็กๆฟองรีเบอรี่อะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ